สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูที่ดินสวยๆที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ ที่ดินนี้มีทั้งหมด 7 แปลง ตารางวาละ 15,500 บาท โดยที่ดินทุกแปลงติดถนนสาธารณะ มีการวางท่อระบายน้ำและไฟฟ้า ที่สำคัญคือใกล้ตัวเมือง ใกล้แหล่งชุมชน มีวิวนาวิวเขา การเดินทางสะดวก เหมาะสำหรับการสร้างบ้านที่อยู่อาศัย ที่ดินจัดสรร ทำคาเฟ่ โฮมสเตย์ หรือรีสอร์ทเป็นต้น ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลเหมืองแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากตลาดป่าข่อยใต้ 1 กิโลเมตร โรงพยาบาลนครพิงค์ 5 กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง 16 กิโลเมตร ท่านสามารถติดตามทรัพย์อื่นๆได้ที่ LINE และเว็บไซต์ ตามด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ